สวัสดีครับ นี่ก็สู่รายการ Easy Gamer Review นะครับ อ่าวันนี้ผมก็จะ มาสอนไอ้แบบเนี้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่า ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดู เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่ Channel ของผมก่อน อ่า ฮ่าฮ่า เจ้าฟูโต ผมก็ชอบมากเลย อ่า เนี่ยไอแบบเนี้ย เดี๋ยวเอาให้ดู ไออัน แบบนี้แบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูตรงภาพครับ ภาพตรงไมครับอะ เนี่ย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 เห็นไหมครับเมื่อกี้ที่มันรูดๆเนี่ย เห็นไหมครับที่มันที่มันให้หายเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ไปดูตรงรูปภาพไมครับนะครับ เนี่ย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 ให้เป็นรูปภาพแบบนี้นะครับ
สวัสดีครับนี่เข้าสู่รายการ Easy Gamer Review
ให้เป็นแบบนี้นะครับ อย่างแรกเลยเข้าไปที่ Camtasia ขอย้ำอีกครั้งนะคะให้โหลดเวอร์ชันเจ็ดมานะคะ มันจะ อ่ะรู้ไหมเนี่ยสมมติ แล้วเข้าไปที่เราเซฟคลิปไว้ สมมติผมจะเอารูปภาพเอ้ย ผมลืมโหลดรูปภาพมา ขออนุญาตนะครับ อ่าแล้วก็มากันต่อเลยโอเคสมมติผมจะเอาคลิปนี้ก็คลิปของเทลนะครับก็ลากมาใส่แล้วกดอันนี้เหมือนเดิมแล้วกด My Com แล้วผมก็ เอารูปนะครับเอารูปมา แล้วก็เอาเพลงที่อยากจะใส่นะครับมาสมมติผมเซฟไว้ที่ตรงนี้เพลง อ่า new folder อ่าผมก็ เอ๊ะไม่เอาดีกว่าผมเซฟเพลงไว้ที่นี่ นี่อันนี้ เซฟไว้แบบนี้นะฮะ แล้วก็ลากลงมาเอาเพลงไปใส่ แบบนี้แล้วก็ฟังดูก่อน แล้วก็ ฟังดูก่อนนะครับ เราก็ฟังเพลงดูก่อน อาวุธมันดับอยู่ตรงแถวๆนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เก็บไฟล์ ลดขนาดไฟล์นะครับ แล้วก็ฟังใหม่ อ่า สมมติเราเอาแค่นี้ แล้วก็เอาภาพ ของเราอยากจะใส่ก็มาใส่ไปเลย แล้วก็ปรับความให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ผมจะเอาอันนี้แล้วกัน แล้วก็หา Adventure ให้หนึ่งร้อยเต็ม ให้เนี้ยให้หนึ่งร้อยเต็มภาพมันจะสวย สวยกว่า แล้วก็เอา เอ้ย เอ้ย อย่าเพิ่ง ทำให้พอดีก็ ผมจะสมมติก็ลากมาให้มันใหญ่แค่ไหน สมมติผมจะเอาให้ใหญ่ประมาณนี้ ปึ๊บ แล้วก็ เอาอันนี้มาใส่ ปึ๊บ แบบนี้ แล้วก็ลากให้เต็ม โอ้ลากให้เต็มแค่นี้ ปึ๊บ แค่นี้ แล้วก็ใส่คลิปที่อยากจะใส่ สมมติผมใส่ปึ๊บ แล้วก็ทำให้มันเล็ก เอ้ย เล็กลงไปไหนหรอเอาแล้วให้เราไปทำไอเนี่ย enter อะไรวะเนี่ย transition transition เหี้ยอะไรเนี่ย เข้าไปปึ๊บ มันก็จะได้แบบนี้มา แล้วก็เลือกหน่อยไหนดูนี้ดิ ฟืบอันนี้ไม่เหมาะ ไม่เหมาะ ไม่เหมาะ ฟืบไม่เหมาะ สมมติผมเอาอันไหนดี สมมติผมเอาอันนี้ แล้วก็ลากมาใส่ตรงนี้ โอเค เราก็ดูจากตรงนี้นะครับ อ่า ดูฟืบมันก็จะเป็นรูปภาพแล้วก็เปลี่ยนมาให้เป็นอย่างนี้
สวัสดีครับนี่ก็สู่รายการ
ใช่ไหมครับ แล้วก็ชั้นอื่น เอาอันอื่นมาตั้งมั่ง ดูนี้หน่อยสิ อันเนี้ย ซ้ำเอ้ย เอาอันไหนดี เอามาถอเอาอันนี้ปึ๊บ เราก็ใส่ ปึ๊บ มันก็จะได้เป็นรูปนี้มา โอเค เราก็ไปแคปบิดอะไรเนี่ยครับ ไปต่อกัน แล้วก็มาดู มันก็จะไม่มีเสียง ถ้าจะให้มี ถ้าจะให้มีเสียงแล้วก็ลากนี้มาเลย โอเค ตอนแรกมันไม่มีเสียงใช่ไหมครับ เราก็มาลองกันครับ เห็นไหมก็มีเสียงละ อ่ะ เนี่ยแบบนี้นะฮะ เนี่ยนะครับ African Fire เนี่ยครับ
สวัสดีครับ
โอเค ก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็ ทำเสร็จแล้วกดตัวนี้นะฮะ มันก็จะเป็นรูปนี้ ถ้าใครจะเอาลงอะไรก็ใส่ สมมติเอาลง ซี ดี ก็ใส่อันนี้ สมมติผมจะเอาคลิปลง YouTube ก็ to YouTube next แล้วก็ใส่ ไอ ดี ของ YouTube เข้าไป แล้วกด next นะครับ แล้วนี้ เนี่ยให้ปรับอันบนนะครับ อันนี้ปรับให้เหมือนผม อันนี้นะฮะ แล้วก็ใส่อะไรไปก็ได้ครับห้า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 มันจะให้ มันจะแปลงไฟล์ให้เราแล้วมันจะเซฟให้เรานะ มันจะไม่ได้เอาลง YouTube เลยอย่างนี้ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ โอเคเราก็กดนี่ไป Fission Fish อะไรนี่แหละ กดไป แล้วก็รอโหลดเสร็จ อ่าเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนโหลดเสร็จเลยนะครับ อ่า แล้วครับ แล้วก็ได้ตัดคลิปมา แล้วก็โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่าเซฟเนี่ยถ้ามันขึ้นมาแบบนี้เราก็เซฟมาโฟลเดอร์วิดีโอที่อะไรเนี่ยเลย ปึ๊บ มันก็มาให้เซฟ สมมติผมก็ E M R จุด แล้วกดเซฟ ปึ๊บ มันก็เสร็จแล้ว ถ้ามันกดนี้อย่ากด yes นะครับ กด no ออกเลย แล้วก็ เข้าไปที่นี้ฟังดู เห็นไหม
เออรีวิวนะครับ อ่าเราก็
โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ เอาคลิปลง YouTube ได้เลย วิธีก็สมัคร ไอ ดี ก่อน แล้วสมัครเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นชื่อของเรา เผื่อบางคนก็มีรูป กดอัปโหลด อ่า แล้วก็มาดูขนาดไฟล์กัน อ่า ดูขนาดไฟล์ สามสิบสองจุดสอง เมกนะครับ สามสิบสองจุดสอง เมก แล้วดู ไฟล์ที่เราอัด อ่า property สองกิก ว่าไหนคุ้มกว่ากันล่ะครับ เสร็จแล้วนะคะ กดอัปโหลด กดนี่ อะไรนะ set file for your computer เฮ้ย แป๊บนึงนะครับ ผมขอชวนเพื่อนเล่นฮอนกัน อ่า เฮ้ย อ๋อ แล้วกดเหมือนเดิม แล้วกดที่เซฟไว้ สมมติผมเซฟไว้ตรงนี้ อ่า นี่ ใช่ไหม ปึ๊บ ก็มาตรงนี้แบบนี้แล้ว แล้วก็เปลี่ยนชื่อได้เลย อ่า E T ลง อยู่ และ ปรับ แต่ง อ่าฮะฝากไอ้นะได้ยินแล้วก็ตอบมาด้วยเนอะ เชี่ย ก็ description ไม่ต้องใส่ก็ได้ รีวิว อ้าวมันไม่เริ่มสักทีวะ อ่าฝาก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  ฝากฝากฝาก เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ดิ โอเคสมมติผมก็เปลี่ยนชื่องี้ เทล เทลรันเนอร์ อาร์ หนึ่ง โอเค ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดี